เริ่มด้วยข่าวนี้เลย
เออมายังไง
ก็ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ยังจำชื่อนี้ได้ใช่ไหมครับ
จำได้ค่ะเป็นนักวิชาการ
ดร.จากสถาบันนิด้า
ใช่ค่ะ
จุดยืนทางการเมืองของอาจารย์อานนท์ชัดเจน
ค่ะ
แกก็อยู่ขั้วอำนาจเก่าแกก็อยู่ขั้วอนุรักษ์นิยมแกก็อยู่ขั้วจารีตเนี่ยนะครับ
ใช่อาจารย์แกประกาศตัวชัดเจนรับทราบ
เป็นเป็นหัวหอกในกลุ่มที่เรียกกันว่าพลังจารีตคนหนึ่งนะ
ถูกต้อง
อยู่ๆอาจารย์อานนท์ก็ลุกขึ้นมาโพสต์ข้อความสั้นๆ
แต่ตีความกันยาวเลยเนี่ยสับสนกันไปหมดอืม
ข้อความสั้นๆก็คือ
ผมมีลางสังหรณ์ว่าวันที่แปดกุมภานี้จะไม่มีการเลือกตั้งครับโพสต์แค่เนี้ยพี่ดนัยประโยคเนี้ยสั้นๆแบบเนี้ยอืม
จะไม่มีเลือกตั้ง
ใช่
เพราะอะไรใครทำให้มันจะไม่มีการเลือกตั้ง
ค่ะ
สรุปก็คือมีอะไรปั่นข่าวจะไม่มีการเลือกตั้งด้วยความเคารพนะไม่มีโอกาสได้สนทนาธรรมกับอาจารย์อานนท์ถ้ามีโอกาสได้สนทนากับอาจารย์ก็จะถามตรงๆที่มาที่ไปเป็นอย่างไรคือเรื่องของเรื่องจะไม่มีเลือกตั้งในวันที่แปดกุมภาพันธ์
ที่มาที่ไปยังไงเนี่ย อืม ค่ะ
เป็นข่าวที่พูดกันมากลมๆนะพูดกันมาตั้งหนึ่งเดือนแล้วล่ะ
ก่อนหน้านี้มีการพูดนะหู
พูดกันมาตั้งหนึ่งเดือนแล้วล่ะ
อืม
สักหนึ่งเดือนมาแล้ว
ค่ะ
เกือบจะทุกวงสนทนาของพวกเราผู้ใหญ่ถามไถ่ถามไถ่กันสอบทานกันเยอะพอสมควรจะมีเลือกตั้งจริงหรือไม่วันที่แปดกุมภาพันธ์
อืม ค่ะตอนนั้นถามกันหนาหู
แต่ในเวลาต่อมาแต่ในแต่ในเวลาต่อมาก็ก็หาเหตุผลที่จะไม่มีเลือกตั้งไปได้
แล้วทุกคนก็ยืนยัน
ข่าวก็ซากันไป
ใช่ทุกคนก็ยืนยันว่ารอวันที่แปดนี่แหละจะไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์กันทุกอย่างก็ตะเตรียมความพร้อมไปหมดละอืม
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ค่ะ
สิบเก้า
วันนี้วันที่สิบเก้าแล้วนะอีกไม่กี่วันจะเลือกตั้งแล้วนะอืม
ปรากฏว่าเมื่อเวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หก น
ของวันนี้แหละ
ของวันที่สิบเก้ามกราคมก็เกือบเกือบตีหนึ่งขอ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 งวันนี้
อาจารย์นอนไม่หลับเหรอ
อาจารย์ก็ลุกขึ้นมาโพสต์ด้วยข้อความที่ทำให้ตีความกันวุ่นวายผมมีลางสังหรณ์ว่าวันที่แปดกุมภาพันธ์จะไม่มีการเลือกตั้งครับ
สงสัยอาจารย์จะกังวลนะนอนไม่หลับนะหลังเที่ยงคืนมาหน่อยนึงอาจารย์โพสต์เลยอืม
คือเช้าวันนี้ก็ตั้งวงสังเคราะห์กันอยู่พอสมควรนะไอ้ที่บอกว่าไม่มีเลือกตั้งเนี่ย
เพราะอะไร
จะไม่มีเลือกตั้งหรือไม่อยากให้มีเลือกตั้งมันมีสองคำนะ
จะไม่ให้มีเลือกตั้งหรือไม่อยากให้มีเลือกตั้งอืม
จะไม่มีเลือกตั้ง
เออ
หรือไม่อยากให้มีเลือกตั้ง
เออทำไมอ่ะข้อไหนคะ
สองคำนี้สองคำนี้มันใกล้กันมากนะ
ค่ะ
ไม่ทราบสิครับพักไว้แค่นี้มีมีโอกาสได้สนทนาธรรมกับอาจารย์อานนท์
ก็ดีเนาะให้อาจารย์มาขยายความ
ก็จะไปกราบอาจารย์ตรงๆทำไมอาจารย์โพสต์ดังนั้น
ใช่
อาจารย์ไปได้ไปได้ประเด็นมาอย่างไรน่าสนใจนะ
หรือรอติดตามนะเดี๋ยวเผลอๆเนี่ยอาจารย์อาจจะโพสต์ขยายความเพิ่มเติม
ที่จริงที่จริงไอ้ข่าวเนี้ยไอ้ข่าวทำนองเนี้ยมันมันเคยกระหึ่ม หนึ่งเดือนไปแล้วแต่มันก็แต่มันก็แต่มันก็จางหายไปกับกาลเวลา
ถามกันหนักมากเลยตอนนั้น ค่ะ
เพราะหาเหตุผลไม่ได้ทำไมจึงจะไม่มีเลือกตั้ง
ว่าทำไมจะไม่เลือกตั้ง อืม
และใครกล้าทำให้มันไม่มีการเลือกตั้ง
นั่นแหละ
ใช่ไหมครับ
สำคัญอยู่ตรงนั้นใคร
โอเค
ใครจะทำ